สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับ แวะทานกาแฟครับออกบ้านแต่เช้าครับมื้อนี้สิ เดินทางไปงานโคศกสิ่งโคศกสิ่งอวยพรอยู่บ้านห้วยนา ตำบลเชียงกลมเนาะเชียงกลมบ่ อำเภอปากชมจังหวัดเลย อากาศหนาวแหละครับ แต่ว่าอากาศเมืองเลยอากาศดีดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ ที่เป็นเปิดไมค์ก็เลยแวะ <laughs> บ้านสูบบ้านเพียครับผม อ่ามื้อนี้มากับหมู่ครับได้หมู่มาพอดีเพิ่นว่างเลยให้มาร่วมงานกันครับ เป็นเพื่อนกันนี่แหละเขาเป็นนักแต่งเพลงด้วยนะครับ อืมเป็นนักแต่งเพลงผลงานเพลงที่เคยลองออกช่อง YouTube ไป หลายหลายเพลงครับวันนี้ก็เลยเพิ่นว่างก็เลยได้ดึงตัวมา ซอยงานแล้วก็ที่ร่วมงานกันครับผมเพื่อนผมเองครับ อาจารย์
เพื่อนผมเองค่ะ
อาจารย์ตูมทักทายหน่อยเพื่อน
เพื่อนผมเองครับป๊าดคือขาวแท้
โอ้ยขาวป่ะครับผิวขาวต้องต้องปั๊มให้ใสๆจังหน่อยนะครับ
เออ
เออป๊าดมีแต่ผู้ขาวๆ
อุ้ย
ทีมงานด้วยครับ ทีมงานด้วย
อ่า
ทีมงานครับน้องสาวครับกนกพร
ใส่แว่นตาคนเนี้ย
แล้วก็ลูกชายครับ อาจารย์วันกีตาร์มโน
อยู่ใส่บุนี่เห็นแต่มือ
นะมาเล่นกีตาร์ ครับ
เปลี่ยนลุคเป็นรับ
เขาเป็น แต่ก่อนเขาเป็นนักปั่นครับเป็นนักปั่นปั่น
ปั้นน้ำเป็นตัว
ปั้นนับโอ้ย
เจ้าโอ้ไอ
ปั้นคนแห่งถนัดครับ <laughs> ปั้นน้ำเป็นตัวครับถนัดที่สุดครับ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยเคยเอ่อ ปั้นนักร้องสาวมาหลายคนครับ
แต่
แต่ว่าก็
ปั้นแบบใดนี่
บ่บ่ถึงกับดังจากคนเพราะว่า
ดับก่อน
ดับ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 นักร้องเองครับเพราะว่า
<laughs>
<laughs> อันนี้ถือว่าโอกาสดีพี่น้อง
อืม
ต้องขอบคุณหมู่พวกพามาเที่ยว
อืม
ป้าก็เลยใส่เสื้องามแท้
โอ้ยสูตรได้ฟรีมากครับ
อืม
วันนี้เช้าๆครับกาแฟ
อืม
เพิ่งเขามาครับเพราะ
โฆษณาเขาบ่นี่
อุ้ย <laughs> อุตส่าห์มือปิดไว้ <laughs> พี่น้องทางไหนก่อนทางปากชม
ปากชมบ้านห้วยนา
บ้านห้วยนาอีกสักครู่พ่อกันครับพี่น้องครับ
อืม
เบาบน
อาจสิซอยสร้างสรรค์กันครับ ซอยสร้างสรรค์
ครับผมพี่น้อง
เล่นคีย์บอร์ดก็ได้เล่นซ้อเล่นพิณเป่าแคนก็ได้
สิ่งที่เขาถนัด
เล่นของเจ้าของ
ร้องได้รำได้
ที่สุด
โอ้ย
เล่นสาว
เล่น ครับบ่แม่นแตะก้อนเล่นของเจ้าของครับเดี๋ยวนี้เศร้าเล่นแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวพอกันเนาะครับเนาะโอเคครับเจอกันนะครับผม